สวัสดีจ้า เห็นบ่น้อเห็นบ่น้อ
Hi! Merry Christmas!
Merry Christmas เพิ่นว่า อันนี้เบิ่งบ้านรอบๆจ้า บ้านรอบๆเขาเจ้าก็จะติดเขาเจ้าจะติดไฟ ไฟคริสต์มาสเด้อจ้า อันนี้หน้าบ้านจ้า หน้าบ้าน เบิ่งบ้านผู้ข่อยติดติดไฟก็สิมีอันพระเยซูเบิ่งบ้านตรงข้ามจ้าเขาเจ้าก็จะตกแต่งหน้าบ้านติดไฟ ติดไฟคริสต์มาสเฮ็ดแสงสีเนาะจ้าเบิ่งแต่ละบ้านก็จะติด ดึกดื่นเที่ยงคืนก็มาถ่ายวิดีโอ <laughs> ตอนกลางคืนอยู่ในป่าในเขา อยู่ในป่าในเขาเบิ่ง
I'm going inside. I'm cold.
No, not yet. Come with me. See.
But you better do this quick.
เบิ่งอันนี้อัน บ้านตรงข้ามกัน บ้านใกล้ๆกันเขาเจ้ามีอันโตการ์ตูนเป่าลมขึ้น เออ เห็นบ่เขาเจ้ามีโตเป่าลม ติดไฟแสงสี คริสต์มาสแสงสีเสียงพู้นเด้ แต่ละบ้านเขาเจ้าก็จะติด ติดไฟเบิด
You know what show that is? I just look at the name.
เห็นบ่นี่ บ่เห็น เดินไปรอบๆจักแม่นหยังก็สิว่าจั่งซี้สุขภาพมาเบิ่งเนาะสูจักแม่นหยังก็สิว่าเนาะ
Why are you talking so loud?
<laughs> พามาเบิ่งไฟคริสต์มาสจ้า
Why are you talking so loud?
เบิ่งอันนี้หน้าบ้านนี่หน้าบ้าน
Why are you talking so loud?
Because I have to talk loud เบิ่งอันนี้หน้าบ้าน ติดอัน What they call that one? The
What?
the two couple.
The Jesus
Mary and Jo- Mary and Joseph.
ลูกชายว่า Marian แล้วก็แล้วก็โจเซฟ แล้วก็ลูกของโจเซฟ ลูกของโจ that was that what is that
Okay, so it's called, no, it's called a manger.
The God right?
They're in a manger. And then, like, Mary and Joseph, right?
อือฮึ
The angel has no name, it's just angel.
อือฮึ
And then he is Jesus.
One second.
This is. Okay, so right now they are in a manger. A manger is where, like, animals hang out in a farm. Okay? This guy right here, him, his name is Joseph. This lady right here, his name's Mary.
เพิ่นว่าผู้ชายชื่อว่าโจเซฟ ผู้หญิงชื่อว่า แมรี่
You see, you see the one with wings up there?
อือฮึ
That one? It's, it has no name, it's just an angel. But the baby right here,
เพิ่นว่าอันที่มีปีกอยู่ทางหลังอยู่ติดต้นไม้เนี่ย เป็นนางฟ้าเป็น
the baby,
angel เพิ่นว่า
the baby right here, his name is Jesus.
The baby นี่เป็นเป็นพระเจ้าพระเยซู Baby นั้นเป็นพระเยซู เป็น Jesus right?
Mm-hmm.
Wow, you so good.
Uh,
โอ้ยเป็นหยังน้อบัด
oh.
เขาก็สิว่าจั่งซี้ก็พามาเบิ่งจักแม่นหยัง อันนี้พามาดูเฉยๆเนาะจ้าว่าใกล้คริสต์มาสแต่ละบ้านเขาเจ้ากับศาสนาคริสต์เขาเจ้าก็จะเฮ็ด มีอันโจเซฟแล้วก็แมรี่ใช่ไหม What her name Mary?
Yeah.
Mary แล้วก็ลูกลูกนั่นก็เป็นพระเจ้า ลูกนั้นเป็นพระเจ้าแล้วก็มี angel นางฟ้า
Joseph, Jesus, Mary, Angel.
อือฮึ Jesus is a พระเจ้า อืมบ้านหลังนั้นก็เจ้ามีอั่นเป็นคือจั่งลูกโป่งนี่ก็มันสูบลมเข้าไปยามกลางคืนมันก็มีลม เบิ่งบ้านหลังนั้น แต่ละบ้านเขาก็ทำกัน คือจั่งคริสต์มาสในกรุงเทพแหละจ้าเขาเจ้าก็ตกแต่งอยู่ในห้าง อันนี้ก็ตกแต่งบ้านไผบ้านมันเขาก็เจ้าก็เฮ็ด อันนี้ตอนกลางคืนค่ะเงียบมาก อยู่กลางภูเขา เป็นตาย้านอยู่เด้ออยู่นำบ้านนอกก็ได้ <laughs> พามาเบิ่งไฟนอกบ้านจ้าบ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้ อันนี้กำลังจะเข้านอนค่ะ ดึกดื่นเที่ยงคืน อันนี้ได้สี่ทุ่มล่ะก็ยังบ่ได้นอนอยู่ <laughs> ออกมาถ่ายไฟให้เบิ่งช่วงคริสต์มาสเขาเจ้าก็จะติดไฟจั่งซี้จ้า จ้า เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า
Bye, Merry Christmas.
พู้น Merry Christmas เพิ่นว่า <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ลูกนิวยอร์กนอกเมือง มีแฟนเพจก็มี YouTube เด้อจ้า สนับสนุนข่อยแน่ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีจ้า
Go down in the comments below, hit that red button, the subscribe button, hit the bell so you get daily content, so you get content when we upload our next video. Like and subscribe, and hit that bell so you so you get a buzz in your phone when we upload our next video. And have a bye five.
จ้า ที่พาไปเบิ่งข้างนอกบ้านนั่นก็แต่ละบ้านเขาเจ้าก็สิประดับไฟช่วงคริสต์มาสเขาเจ้าก็สิมีไฟประดับนอกบ้านนำต้นไม้เขาเจ้าก็สิเอาไฟใส่เนาะแล้วหลังบ้านเขาเจ้าก็สิมีอั่นเป็นโตซานตาคลอสแต่ว่าเป่าลมใส่ยามกลางคืนเขาเจ้าก็สิเขาเจ้าก็สิอั่นเสียบปลั๊กแล้วมันก็สิเป็นลูกโป่งพองขึ้นนะเป็นมันสิเป็นอั่นเป็นโตอั่นเป็นโตอั่นโตพ่อใหญ่อั่นซานตาคลอสเห็นบ่อยู่ทางหลังนี่ <laughs> อันนั้นอันนั้นของลูกชายอันนั้นของลูกชายอันช่วงช่วงคริสต์มาสเขาเจ้าเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนี้แล้วสิให้เบิ่งอันมื้ออันตกแต่งต้นคริสต์มาสอยู่ในห้องอยู่อยู่ในบ้านนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าอันตกแต่งแบบใดต้นคริสต์มาสเดี๋ยวจะให้ดูก่อนและหลังตกแต่งค่ะ อันนี้ต้นคริสต์มาสในบ้าน เดี๋ยวก็สิตกแต่ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าอันนี้ก่อนตกแต่ง แล้วก็หลังตกแต่งเสร็จจะสวยงามแค่ไหนเด้อค่ะ อันนี้ต้นคริสต์มาสค่ะ ต้นคริสต์มาส เดี๋ยววันหยุดจะได้ตกแต่งต้นคริสต์มาสจะถ่ายให้ดู ว่าเขาตกแต่งยังไง อันนี้ไปซื้อมาต้นไม้สด ต้นสดเลยเด้นี่จ้าบ่แม่นบ่แม่นต้นอันกะบ่แม่นต้นพลาสติกเด้ ต้นต้นคริสต์มาสเอาเอาต้นไม้จริง ไปซื้อมาแต่ฟาร์มฟาร์มต้นไม้เนี่ยมันก็จะเป็นต้นสูงๆขึ้นแบบเนี้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลังจากตกแต่งเสร็จเด้อค่ะ มื้อนี้หิมะตกจ้ะ ดู หิมะตกเล็กน้อย ตกพอปล่อยๆ วันนี้วันหยุด มาถ่ายหิมะตกให้เบิ่งจ้ะ <laughs> มันเหงาเหงาหนาวหนาว อันนี้เป็น อันเขาเอิ้นอิหยังล่ะ เป็น decoration เนาะ เป็น decoration ของยายช่วงคริสต์มาสเราก็จะเฮ็ดไว้ตรงหน้าต่างเนาะจ้ะ เป็นคริสต์มาส เป็นประเพณีเขาเจ้าก็สิตกแต่งเป็น เป็นพระเยซู เป็นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส เป็นหิมะตกอิหยังจั่งซี้ เอาไว้หม้องหน้าต่าง ติด เอาตั้งไว้หม้องหน้าต่างเนาะจ้ะ อันนี้เป็น decoration ของของยาย ช่วงคริสต์มาสยายเขาก็จะทำ มีพระเยซู มีต้นคริสต์มาส เป็นธรรมเนียมของฝรั่งช่วงคริสต์มาส เขาเจ้าจะเฮ็ดไว้ตรงหน้าต่าง หน้าต่างหน้าบ้านจ้ะ เนี่ย อันนี้ยายทำทุกปี